นี่พามาชมหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวกันค่ะ นี่เราจะเดินมาดูกะเหรี่ยงคอยาว เราจะไปหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวกันนะคะทุกคน อันนี้เราเดินเข้ามาภายในแล้วนะคะทุกคน โอ้ อันนี้เป็นข้าวโพด อันนี้เป็นชุมชนของเผ่ากะเหรี่ยงนะคะทุกคน อันนี้เราเดินมาตาม อีหยังไง เป็นใบตองแห้งทุกคนเนี่ย มันเป็นนำมาเป็นภาชนะเนาะ น่าจะเป็นเอามาใส่กินข้าวแหละพี่น้อง เป็นจาน ไข่ไก่ มันจะเป็นข้าวโพด นี่เราเดินเข้ามาภายในหมู่บ้านเราเด้อค่ะ
植物燕窝还有六单，我们把这个给大家。平时你们给家里面的孩子喝一点，没问题，没毛病啊。多少钱？
อันนี้ก็จะนั่งขายของกันนะคะ
993斤啊，想看你主播老铁啊，我就不露脸了，老铁们哈。对啊，然后的话呢，你们的话就可以去拍那个植物燕窝，真的是比较好，我建议啊，我建议，真心的很不错。还有三单啊，
นี่ค่ะทุกคน
还有三单，把链接
ก็จะเปิดเป็นร้านเป็นช็อปขาย
好吧，叔叔阿姨跟哥哥姐姐们，我建议直播间的很多的女性同胞，直播间的女性朋友们，
บ้านของชุมชนเผ่ากะเหรี่ยงเนาะ กะเหรี่ยงคอยาว เขาจะออกมานั่งขายของอย่างนี้ทุกคน นี่ นี่แม่ค้าเราสวยมาก อันนี้ก็จะทอผ้า ทอผ้า อันนี้จะเป็นตัวบ้านข้างในบ้าน มาดูเขาทอผ้า นี่คือผลงานที่เขาทอนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ ดูสาวๆ น่ารักจังเลย อ่ะ ยิ้มหวานหน่อยค่ะ อ่ะ ยิ้มเยี่ยมหน่อยค่ะ <laughs> เยี่ยมเป็นไหม <laughs> น้อยๆ ก็ใส่ไอ้คอแล้วนะคะทุกคน ใส่ปลอกคอแล้ว เออ สวยมาก